อ่ะหลังจากที่แม่ครัวกลับจากวัดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาดูกัน มื้อนี้วันจันทร์เด้อพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบหก เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาพบพ้อกับ อ่า มาพบพ้อกันเนาะค่ะ กับหวยลาวพัฒนาเมื่อวานนี้แม่ครัวก็ลงไปหลายอาจารย์เด้ แม่ครัวลงไปหลายอาจารย์เด้เมื่อวานนี้ อ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาห้าหนึ่งแปดสี่ศูนย์หนึ่ง บนสามตัวกับสี่ศูนย์หนึ่ง สองตัวศูนย์หนึ่ง เลขล่างออกแปดสี่ อาจารย์ได้เขาเนี่ยอาจารย์ได้รุดเมื่อวานนี้แม่ครัวก็ลงไป สามสี่อาจารย์แล้ว เอาผู้ใดอยากเข้ามาเบิงสายด่วนแม่ครัวเด้อ สายด่วนแม่ครัวคือบ่ลงคลิปลงบ่ได้พี่น้องตัวเลขแนวทางมาห้าโมงหกโมงห้าโมงถึงหกโมงเย็น แม่ครัวถึงมี อ่าสายด่วนลงให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าสายด่วนแม่ครัวแตกสองงวดซ้อน วันที่ยี่สิบเอ็ดเข่าเก้าหกวิ่งหกเข่าเก้าหก วันที่ยี่สิบสาม วิ่งสี่ฟันธงสี่เข่าแปดสี่ ไผอยากเข่าสายด่วน อ่า เออเออไปไปยาเหตุงาน ไผอยากเข้าสายด่วนศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า แอดไลน์กันเบอร์นี้ เนาะ แอดไลน์กันเบอร์นี้แอดเข้ามาแม่ครัวจะดึงเข้ากลุ่มถ้าเข้ากลุ่มแล้วจะได้เห็นสายด่วนเนาะ แล้วก็หวยลาว หวยลาวสายด่วน อ่าแม่ครัวสิลง ห้าโมงถึงหกโมงเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ฮะบัด อันนี้คือสายด่วน สำหรับฮานอยมือว่านนี่ ฮานอยแม่ครัวกับลงในกลุ่มคือกันเด้อ นานๆที่จะมีลงคลิปขันลงหวยลาวนำแม่ครัวอาจจะได้ลงนำ มือว่านนี่ฮานอยแม่ครัว วิ่งลูดหกเข่า เข่าสามห้าเข่าห้าสามตัวเจาะตัวรูดเข่าหกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าวิ่งรูดห้ากับหก อ่ะ สำหรับฮานอยมือว่านนี่เนาะ เอา ฮานอยยี่สิบหก ฮานอยหมู่บ้านนี่ยี่สิบห้าตัวหมู่บ้านนี่เอ้ยลงวันที่ผิดตัวนี้พี่น้อง ฮานอยหมู่บ้านนี่ยี่สิบห้าเด้อแม่ครัวลงผิดพี่น้องหมู่บ้านนี่วันที่ยี่สิบห้านี่ เฮ้ยจะมันเป็นบ้าหลายแนวเนาะ <laughs> ยี่ เอาสำหรับฮานอยมือนี่บาทนี่ยี่สิบหกบาทนี่ ฮานอยวันนี้วันที่ยี่สิบหกเอาข้อฮานอยเอาใจจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาใจข้อฮานอยจักหน่อย วันที่ยี่สิบหกแม่ครัววิ่งรูดเจ็ดกับแปดจับคู่ไม่หาเจ็ดหาแปดหกเจ็ดหกแปดแปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ด พิเศษ ปกติ ปกติ วี ไอ พี อ่ะ สำหรับฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ ตามกันต่อ สำหรับฮานอย บาทที่นี่ หลังจากฮานอยแล้ว มาดูหวยลาว พัฒนา หวยลาวพัฒนาเซียนลูกแฝดเมื่อวานนี้รีบไปครั้งหนึ่งแล้ว นี่ของเพิ่น เซียนลูกแฝดเข่าศูนย์หนึ่งดิเมื่อวานนี่ เอามือนี่มาแล้วโอ้คือตัวใหญ่แท้น้อ มือนี่มาแล้วเซียนลูกแฝดหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบหกทับหนึ่งหกเก้า เซียนลูกแฝดวิ่งรูดห้ากับแปดจับคู่ไม่แปดหกโอ้ยหกแปดสามแปดหนึ่งแปด ห้าเก้า สี่ห้าเก้าศูนย์แล้วก็แปดเจ็ด ชุดสามตัวมี ห้า เว้ยแปดห้าเก้าแปดสี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะเอา สำหรับหวยลาวเซียนลูกแฝดเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไป คนสารคาม คนสารคามงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ คนสารคามงวดที่ผ่านมาหลุด วันนี้วันที่ยี่สิบหก วิ่งรูดเจ็ดกับแปด จับคู่มิเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสามแปดสี่แปด โอ้แปดสามแปดห้าแปดหกเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเน้นโตขีดเส้นใต้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เอาแคปหน้าจอกันไว้นี่ค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาหลุด นี่คือของคนสารคามเนาะ มาดูเซียนอุดร เซียนอุดรงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลง เซียนอุดรงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงเนาะ อ่ะ วิ่งรูดสี่ วิ่งรูดสี่จับคู่มีสี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปดแปดห้าเก้าศูนย์เก้าสองชุดสามตัวเอาตามนี้เด้อพี่น้องแม่ครัวบ่อ่านพอว่า อ่านของเพิ่นกะหลายคู่ สิบคู่พุ่นไหมเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งเนาะ สำหรับเซียนอุดร มาดูเซียนอำเภอน้ำโสม งวดที่ผ่านมาเซียนอำเภอน้ำโสม อ่าวิ่งสี่กับหก จับคู่หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอารอบนี้มาแล้ววิ่งรูดเจ็ดกับเก้าจับคู่มีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าสาม วงกลมที่เลขเก้า เน้นนักเก้าสี่กับเก้าห้าอ่ะนี่คือเซียนอำเภอน้ำโสมเด้อพี่น้องเด้อ มาดู ชุดวัดใจ เอฟ ซี ชุดวัดใจ เอฟ ซี เนาะ เข้าศูนย์หนึ่งกอดข้อกันมาโตเด่น วันที่ยี่สิบหกเด่นที่หนึ่งแปดห้าเจ็ด สี่ตัว เจ็ดห้าหนึ่งแปด สามตัวห้าหนึ่งแปด จับคู่มีหนึ่งแปดห้าหนึ่งสามเก้าสามหก เจ็ดห้าแปดหกศูนย์ห้าสามแปดอ่ะนี่คือชุดวัดใจ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้ออ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขชุดวัดใจ เอฟ ซี แบบนี้ แม่ครัวเมื่อวานนี่ย่ำลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้แม่ครัวลงไปแล้ว อ่ะมือนี่มาเบิ่งกันว่า สายใดจะเข้าแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่แม่ครัวลงไปแล้วของแม่ครัววิ่งรูดหนึ่งกับสองเด้อพี่น้องเด้อ ห้าหนึ่งห้าสองห้าศูนย์ห้าสี่เก้า ศูนย์ สี่เก้าสองเก้าและหนึ่งเก้ากันสองสองกับหาหาเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ล พ่อสารคาม เด่นห้าเจ็ดเก้า เด่นหาเจ็ดเก้าจับคู่มี ห้าหกห้าแปดห้าศูนย์ห้าสอง เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเก้าหกเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าสองนี่คือพ่อสารคามเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ แล้วก็เพชรเมืองจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ เพชรเมืองจันทน์ บนสี่สอง สองสี่ สองสองและสี่สี่ล่างสี่ห้า เก้าห้า สี่แปดและสี่ศูนย์อ่านี่คือเพชรเมืองจันทน์ อ่ะพ่อสารคามตอนนี้ อาจารย์หนุ่มเมืองยศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศวิ่งรูดสามกับสองจับภูมิสามหนึ่งสามสองสามหกสองหนึ่งสองสองและสองหกอ่ะตัวเน้นตัวนักกะ วงกลมไว้ สายด่วน อ่ะสายด่วนพ่อเซียนบุรีรัมย์อ่ะเมื่อวานแม่ครัวก็ลงไปแล้วย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิ่งรูดห้ากับเก้าจับภูมิหาหนึ่งหาหาหนึ่งหนึ่งหาหาศูนย์ศูนย์หาเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหลักอันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของ หวยลาวพัฒนาเนาะ งวดประจำวันที่ยี่สิบหก งวดประจำวันที่ยี่สิบหก มกราคมหกเก้าอ่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งปังปังร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสถานการณ์ พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ